ซื้ออาหารมานะนะซื้ออาหารมาดิ
ก็การค้า แค่ทำดีโอ
ถ่ายดิถ่าย ถ่ายขนาดนี้ดิเออ ถ่ายดิถ่ายน้องเนี่ย
โอ้โดด
เอาใหม่ตอนที่เขาเทอาหาร เขี่ยขึ้นมาปุ๊บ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 เลยดูดิ รู้ตรงไหนมีอาหารดูดิ มาเป็นสายเลยอ่ะ
ไม่มองปลาดิ มองปลามองปลา นั่งดี
พี่ให้ดูบ้างตัวเล็กมันเข้ามาไม่ได้อะ
เนี่ยดูดิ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 
สรุป
เอาตรงนี้เราจะได้ถ่ายรูป ใช่เป็นเป็นกองกองเลยดิ
ไกลๆโยน
โยนไกลๆเออ
ไกลๆไปนู้นดิโยนไปไกลๆ
เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวเข้ามาเอง
ปล่อยก็เถอะไปอีกไปนู้นอีกนะมันว่ายมาเต็มเลยปล่อยก็เถอะไปไปไกลๆลูก
ไปไกลมากมันก็หนีดิ
เออ
เอานี่แหละเอานี่แหละ
เอาตรงนี้แหละถ่าย
เอาเอา ตรงนี้เลยเปล่า
เอา
เอาเลยเปล่ามันกินในมือแล้วอ่ะ
เออเอาเลยเอาวางดิวางในมือดิ
ยากไหม
เออวางเนี่ย
อ่อนมือ
มี
โก็กำดิ
ดอกแล้วอัน
อาหารมา เยอะเลยดิ ช่วงนี้
ฉันโอ้ยเหี้ยปลาเหี้ยแล้วเนี่ยว่ายมันขึ้นเลยมึง
เอ็น
โอ้ยนี่ไอ้ทำอย่างนี้นี่ดูดูนี่ โอ้นี่ ทำนี้ จับจับมาเลย เอาป่ะ เห็นเห็นรูป เอ๊ะ ถ่ายรูปปะเนี่ยถ่ายวิดีโอ มาไปให้ดูมา
เร็ว โหมาล้างมือก่อนนี่นี่ก๊อกน้ำนี่ไป